แม้ทันจะขึ้นไปอาบน้ำแล้ว แต่ใจไม่นิ่ง อาบน้ำเสร็จออกจากห้องน้ำก็กวาดตามองว่าเฟื่องระดากลับมาหรือยัง เมื่อไม่เห็นเฟื่องระดาก็พยายามติดกระดุมเสื้อเอง มองนาฬิกาที่ฝาผนังเป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มแล้ว พึมพำอย่างเป็นห่วง ไปไหนของเขานะ หยิบมือถือขึ้นมาจะโทร แต่แล้วก็เปลี่ยนใจวางโทรศัพท์ลง แล้วเดินออกไปที่ระเบียง มองไปที่ประตูรั้วอย่างรอคอยไม่นานกวินก็ขับรถเข้ามาจอด เฟื่องระดาเปิดประตูรถลงมา กวินเปิดกระจกด้านคนขับ กวักมือเรียกเฟื่องระดาให้ไปหา เฟื่องระดาเดินไปก้มลงถาม มีอะไรครับพี่วิน อย่าลืมบอกคุณทันด้วยนะ ว่าระดามีพี่ชายเพิ่มอีก1 คนแล้ว กวินกำชับจริงจัง เธอถามว่าทำไมต้องบอกด้วย อ้าว ก็เวลาที่พี่มาส่งระดาดึกๆแบบเนี้ย จะได้ไม่โดนเข้าใจผิดไง เฟื่องระดาส่ายหน้าขำๆ ถอยออกมาโบกมือให้กวิน บอกขับรถดีๆนะ กวินโบกตอบ แล้วขับรถออกไป เฟื่องระดามองจนรถไปลับตาจึงเดินเข้าตึก ยิ้มอย่างมีความสุข ทันมองจากระเบียงเห็นทุกอิริยาบถของเฟื่องระดากับกวิน แววตาน้อยใจ เฟื่องระดาเข้าไปที่ห้องโถง เห็นลูกแก้วยังนั่งดูโทรทัศน์อยู่กับดวงใจและสา ก็ทักอย่างแปลกใจ ดึกมากแล้วนะคะลูกแก้ว ทำไมยังไม่นอนอีก ลูกแก้วบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุด พี่ระดาลืมแล้วเหรอ เฟื่องระดานึกขึ้นได้หัวเราะเก้อๆ บอกว่าจริงด้วย คุณครูระดากลับซะมืดเชียวนะคะ เมื่อกี้คุณทันก็รออยู่ เฟื่องระดาถามงงๆ ว่ารอตนเหรอ ค่ะ ก็รอให้คุณครูระดาไปช่วยอาบน้ำให้ยังไงคะ อ๋อ ไม่ใช่หรอกค่ะ เฟื่องระดาบอกเขินๆ คุณทันทำเองได้ ระดาช่วยติดกระดุมเสื้อให้แค่นั้นเอง คุณครูรีบขึ้นไปดูคุณทันนะคะ ป่านนี้อาจจะยังรอให้คุณครูช่วยติดกระดุมให้อยู่ก็ได้ค่ะ ทั้งสาและดวงใจช่วยกันลุ้น เฟื่องระดายิ้มเขินแต่ก็รีบขึ้นไป ดวงใจกับสายิ้มให้กันอย่างสมใจ น่ารักเนอะป้า ความจริงคุณทันแขนหักแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ดวงใจถามว่าดียังไง แขนหักแบบนี้ทำอะไรก็ไม่สะดวก ป้าเนี่ยก็ไม่รู้อะไรอีกแล้ว มันจะยิ่งทำให้คุณทันกับคุณครูระดาใกล้ชิดกันมากขึ้นไง ป้าไม่สังเกตหรอว่าช่วงเนี้ยคุณทันกับคุณครูระดากุ๊กกิ๊กกันน่ารักจะตาย ก็จริงของแกนะ ถ้าอย่างเนี้ยช่วงเนี้ยไม่ต้องทำข้าวต้มแล้วนะ ทำไส้กรอกไข่ดาวนี่แหละ คุณครูระดาจะช่วยหั่นให้คุณทันทุกวัน พูดแล้วดวงใจหัวเราะชอบใจกับแผนการที่แนบเนียนของตน เฟื่องระดารีบขึ้นไปที่ห้องนอน เคาะประตูเข้าไปไม่เห็นทัน จึงเปิดประตูกลางไปที่ห้องทำงานของเขา จึงเห็นทันนอนหลับที่เก้าอี้เล็ก เธอถอยออกมาและปิดประตูอย่างเบามือ พอเฟื่องระดาปิดประตูกลางทันก็ลืมตาครุ่นคิดถึงความสัมพันธ์กับเฟื่องระดาที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนึกถึงตอนที่ตนเองจะจูบเธอแต่เธอได้สติผลักออกไปเก้อๆนึกถึงเมื่อครู่ที่เฟื่องระดาลงจากรถและกวินกวักมือเรียกไปหาเฟื่องระดาเดินอ้อมไปก้มพูดอะไรใกล้ๆทันลุกขึ้นนั่งพึมพำเธอคงยังไม่ลืมพี่วินใช่ไหมเฟื่องระดา ฝ่ายสร้อยทองถูกเสียนบคุกคามจนไม่กล้าอยู่บ้านออกมานั่งตบยุงที่ศาลาป้ายรถเมล์ถูกยุงกัดจนกลัวว่าถ้านั่งอยู่อย่างนี้ทั้งคืนคงแย่แน่มองไปฝั่งตรงข้ามเห็นป้ายโรงแรมเล็กๆมีห้องพักรายวันจึงรีบข้ามไปพอได้ห้องก็เข้าไปเห็นห้องเล็กๆอับๆที่นอนและของใช้ในห้องก็เก่าสกปรกแม้จะรังเกียจแต่คิดว่าก็ยังดีกว่านั่งตบยุงที่ป้ายรถเมล์เห็นเมนูกับข้าวก็หยิบมาดูดูราคาก็พอใจจึงกดเบอร์ติดต่อภายในของโรงแรมสั่งอาหารมากิน ไม่นานพนักงานก็มาเคาะประตูบอกว่าเอาอาหารมาส่งสร้อยทองเปิดประตูเห็นพนักงานยกถาดจานอาหารมีฝาครอบอย่างดีแม้ท่าทางน่ากินนะเสิร์ฟอย่างกับภัตตาคารหรูๆเลยยกอาหารมาวางบนเตียงพึมพำถึงห้องจะสกปรกไปหน่อยแต่อาหารก็ดูใช้ได้ถือว่าเจ๊าๆกันไปแต่พอเปิดฝาครอบจานออกสร้อยทองเห็นของในจานถึงกับผงะกรี๊ดสุดเสียงเพราะมันเป็นนิ้วมือยางที่ตัดแค่ข้อวางเรียงกันอยู่ในจานมีเลือดปลอมราดมาบนนิ้วสร้อยทองมองอย่างสยอง ไม่ทันไรเสียนบก็โทรเข้ามาถามอ่อนหวานไงจ๊ะที่รักคิดว่าออกไปนอนโรงแรมแล้วจะหนีฉันได้เหรอนี่แค่ออเดิร์ฟเล็กๆน้อยๆนะ ไอ้สารเลวไอ้ชั่วแกจะข่มขู่ฉันมากเกินไปแล้วนะ ฉันไม่ได้ขู่ฉันทำจริงเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวเท่านั้นนะถ้าพรุ่งนี้แกยังไม่มีเงิน10 ล้านมาคืนฉันต่อให้แกไปมุดหัวอยู่ที่ไหนฉันก็จะตามตัดนิ้วแกให้ครบ10 นิ้วจนได้ เสียพูดเหี้ยมแล้ววางสายเลยสร้อยทองตะโกนด่าใส่โทรศัพท์เสียงสั่น ไอ้ชั่วไอ้เลวฉันไม่กลัวแกหรอกสร้อยทองด่าอย่างท้าทายกล้าหาญแต่เสียงสั่นเพราะความกลัว เช้านี้เฟื่องระดาตื่นสายเพราะเมื่อคืนกลับดึกเธอตกใจเมื่อลืมตาเห็นแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องเข้าห้องแล้วลุกพรวดไปเปิดประตูกลางเห็นแต่ห้องเปล่าเฟื่องระดาวิ่งกลับมาจัดการกับตนเองอย่างเร็วแล้วรีบลงไปที่โต๊ะอาหารเห็นทันกับลูกแก้วนั่งรออยู่แล้วลูกแก้วดีใจบอกว่าพี่ระดามาแล้วเฟื่องระดาเข้าไปหาลูกแก้วยิ้มให้แต่ตามองเลยไปที่ทันถามอย่างไม่สบายใจว่าทำไมไม่ปลุกฉันล่ะคะฉันจะได้ช่วยแต่งตัวให้คุณ เห็นเมื่อคืนเธอกลับดึกคิดว่าคงง่วงเลยไม่อยากรบกวนฉันพอทำเองได้แล้วทันตอบนิ่งๆเรียบๆทั้งที่ไม่สบายใจ เมื่อเฟื่องระดานั่งที่ของตนเองแล้ว สาเอาจานอาหารเข้ามาเสิร์ฟทันเป็นเมนูไส้กรอกไข่ดาว ทันมองอาหารในจานเห็นดวงใจเอาข้าวต้มมาให้ลูกแก้ว จึงบอกสาว่าวันนี้ขอข้าวต้มดีกว่า ไม่มีค่ะ แล้วนั่นไม่ใช่ข้าวต้มหรอ สาบอกว่าป้าใจทำให้คุณหนูลูกแก้วเท่านั้น เฟื่องระดารีบลุกไปจะหั่นไส้กรอกให้ ทันขอบใจแต่ไม่ต้องหรอก วันนี้ตนไม่หิว แล้วบอกสาว่าวันนี้ขอกาแฟแก้วเดียวพอ เฟื่องระดาอึ้งๆกลับไปนั่งที่ของตน ดวงใจกับสามองหน้ากันแปลกใจที่แผนของตนล้มเหลว แอบมองทันเห็นสีหน้าค่อนข้างขรึม แต่พอไปที่ห้องทำงานที่โรงแรม ทันก็บอกเลขาว่าขออะไรรองท้องหน่อย แซนด์วิชง่ายๆก็ได้ เลขาถามว่าจะเอาชาหรือกาแฟดี ทันว่าเอาชาดีกว่า เมื่อเช้าดื่มกาแฟมาแล้ว แต่มีแขกมารอพบคุณทันนะคะ ทันถามว่าเช้านี้ตนไม่มีนัดไม่ใช่เหรอ ดิฉันบอกแล้วค่ะว่าต้องนัดก่อน แต่เธอบอกว่าไม่จำเป็น เพราะเธอ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องนัด ทันขัดขึ้นทันที เธอบอกว่าเป็นแม่ยายของคุณทันค่ะ ทันนิ่งเป็นนิดนึง แต่สีหน้ายังปกติ แล้วลุกเดินไป เลขามองตามถอนใจโล่งอกที่รอดตัวหวุดหวิด พอสร้อยทองได้พบทันก็ขอโทษที่มาขอพบโดยไม่ได้นัดก่อน เพราะมีเรื่องสำคัญมาก ทันบอกว่าถ้าเป็นเรื่องที่ขอมาอยู่ที่บ้านนี้ตนรู้แล้ว และบอกเฟื่องระดาไปแล้วว่าตนยินดีต้อนรับ ถามว่าเฟื่องระดายังไม่ได้บอกอีกหรอ สร้อยทองตีหน้าเครียดบอกว่ายัง แต่มันคงแก้ปัญหาไม่ได้แล้ว ทันมองอย่างสงสัย ถามว่าตกลงมีเรื่องอะไรกันแน่ ที่ขอเข้ามาอยู่บ้านเนี้ยไม่ใช่เพราะเหงาที่สร้อยสนไม่อยู่หรอกหรอ สร้อยทองหยอดคำหวานชมว่าเขาฉลาดสมเป็นผู้บริหารจริงๆ งั้นตนก็ขอพูดตรงๆเลย สร้อยทองบอกว่าตนกำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน ทันถามว่ากลับไปเล่นการพนันอีกแล้วใช่ไหม คุณรู้ได้ยังไง สร้อยทองตกใจที่เขารู้ทัน ทันบอกว่าตนนึกแล้วว่าสักวันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเล่น แต่ฉันโดนหลอกให้เล่น ใครหลอกคุณ ไอ้เสียนบสันสิคะ มันแค้นฉัน มันเจ็บใจที่ฉันหักหน้ามันคราวก่อน มันก็เลยอาฆาตวางแผนให้ฉันเข้าบ่อนอีก ถ้าฉันรู้ว่าเป็นบ่อนของมัน ฉันจะไม่มีทางหลวมตัวเข้าไป บทเรียนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นบ่อนของใครที่ไหน มันก็น่าจะทำให้คุณเข็ดและไม่คิดจะเข้าบ่อนอีกเลยนะครับ ฉันผิดไปแล้วค่ะ สร้อยทองบีบน้ำตา แต่ฉันสัญญานะคะว่าคราวนี้ฉันเข็ดจริงๆ ต่อให้เอาช้างมาฉุด เอาม้ามาลาก ฉันก็จะไม่ยอมเข้าบ่อนอีกเด็ดขาด คุณช่วยฉันอีกครั้งนะคะ ฉันสาบานเลยว่าถ้าฉันเล่นอีก ให้ฉันมีอันเป็นไปเลยก็ได้ ทันถามว่าติดหนี้เท่าไหร่สร้อยทองบอก10 ล้านถ้าเขาไม่ช่วยตนต้องตายแน่ๆเงิน10 ล้านสำหรับผมไม่ใช่เงินที่เยอะเท่าไหร่ โอ้คุณทันสร้อยทองน้ำตาหยุดไหลทันทีแทบจะกระโดดกอดทันด้วยความปลาบปลื้มฉันนึกอยู่แล้วว่าคุณทันต้องช่วยขอบคุณมากนะคะ คือฉันอยากได้เงินวันนี้เลยได้ไหมคะ ฟังให้จบก่อนนะครับถึงมันจะเป็นเงินไม่เยอะสำหรับผมแต่ผมก็คงช่วยคุณสร้อยทองไม่ได้สร้อยทองยิ้มค้างถามเสียงดังอย่างลืมตัวหมายความว่ายังไงคะ ถ้าคุณสร้อยทองเอาเงินไปใช้ในเรื่องที่มีประโยชน์หรือในการรักษาตัว ผมจะเซ็นเช็คให้ทันทีแต่ถ้าเป็นหนี้พนันคุณจะต้องหาทางหาเงินมาใช้เองคุณสร้อยทองตะลึงงันอ้างว่าตนเป็นแม่ยายเขาจะยอมให้ตนโดนเสียนั่นมันฆ่าเหรอบอกว่ามันขู่จะฆ่าฉันมันจะตัดนิ้วฉันทั้ง10 นิ้วคุณยอมได้เหรอคุณทัน ที่จะมีแม่ยายนิ้วกุดน่ะผมมีประชุมขอตัวก่อนนะครับพูดแล้วทันเดินออกไปเลยสร้อยทองตะโกนเรียกกระทั่งวิ่งตามไปแต่ทันปิดประตูแล้วโถ่เว้ยสร้อยทองสะบัดหัวเสียแทบจะบ้า เมื่อทันไม่ช่วยสร้อยทองหันมาโอดครวญร้องไห้น้ำตาเป็นเผาตอกอ้อนวอนให้เฟื่องระดาช่วยพูดกับทันไม่อย่างนั้นตนต้องแย่แน่ๆเฟื่องระดาพูดอย่างลำบากใจว่า ระดาสงสารน้าสร้อยนะคะแต่ระดาก็ไม่รู้จะทำยังไงน้าสร้อยไปเล่นการพนันทำไมล่ะคะคราวคุณพ่อของระดาก็น่าจะเป็นบทเรียนให้น้าสร้อยได้แล้วสร้อยทองอ้างว่าตนถูกหลอกระดาก็รู้ว่าตนไม่ชอบเรื่องพวกนี้เฟื่องระดาถอนใจบอกว่าถ้าขนาดคุณทันยังไม่ช่วยแล้วตนจะช่วยได้ยังไงสร้อยทองด่าทันว่าเค็มงกพวกคนรวยมันไม่เคยเห็นใจเราเลยเฟื่องระดาบอกว่าคราวก่อนเขาก็ช่วยเราตั้ง5 ล้านแล้วสร้อยทองสวนทันทีว่า ช่วยก็เพราะได้ตัวระดาแลกไงแต่คราวนี้มันไม่มีผลประโยชน์อะไรแล้วน้าถึงได้บอกระดาว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนดีอะไรแค่เขาทำดีนิดๆหน่อยๆระดาก็ใจอ่อนเลิกแก้แค้นเขาแล้วไม่อย่างนั้นป่านนี้เราก็ถ่ายเทเงินมาได้เยอะแยะแล้วก็ไม่ต้องหาเงินด้วยการเล่นการพนันแบบนี้เฟื่องระดาฟังแล้วอึ้งไม่สบายใจสร้อยทองจึงรีบพูดต่อ แต่ยังไงซะตอนนี้ระดาก็เป็นเมียคุณทันยังไงยังไงนอนพูดก็ต้องได้ผลกว่านั่งพูดแบบน้าอยู่ที่ว่าระดาจะช่วยน้าพูดหรือเปล่าเฟื่องระดาจึงบอกความจริงว่าตนยังไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลยสร้อยทองตกใจถามว่าเป็นไปได้ยังไงนอนเตียงเดียวกันมาตั้งหลายเดือนผู้ชายที่ไหนมันจะอดใจไหวนั่นสิคะระดาถึงแปลกใจไหนน้าสร้อยเคยบอกว่าคุณทันเขาอยากได้ตัวระดามาใช้หนี้แต่เขาไม่เคยแตะต้องระดาเลยเขาสุภาพและให้เกียรติระดามากสร้อยทองหยุดคิดเมื่อครั้งคุยกับทันเรื่องเฟื่องระดาเสนอขอเป็นผู้ปกครองร่วมเพื่อจะได้มีส่วนรับรู้และมีส่วนตัดสินใจด้วยตอนนั้นตนเองเป็นคนถามว่าแล้วทำไมไม่แต่งงานเสียเลยทันบอกว่าตนไม่ได้คิดเรื่องอย่างอื่นแค่อยากทำหน้าที่แทนคุณเฟื่องเท่านั้นคิดแล้วสร้อยทองเชื่อว่าทันรู้ว่าคนที่ติดหนี้พนันคือตนไม่ใช่เฟื่อง เฟื่องระดาเสนอให้ลองปรึกษาพี่สนดูไหม สร้อยทองห้ามบอกสร้อยสนเด็ดขาดเพราะรู้แล้วมีแต่จะซ้ำเติมตนเฟื่องระดาถามว่าแล้วน้าสร้อยจะทำยังไง น้าพอจะมีวิธีของน้าแล้วน้าไปก่อนนะพูดแล้วลุกขึ้นอย่างเร็วเฟื่องระดาจับแขนไว้ถามว่าน้าสร้อยจะไปไหนน้าจะไปหาคนคนหนึ่งน้าต้องรีบไปสร้อยทองดึงแขนตนเองออกแล้วพรวดไปเลยเฟื่องระดามองตามอย่างสงสัยว่าน้าสร้อยจะไปหาใคร สร้อยทองตัดสินใจไปหาเสี่ยนบเสี่ยนึกว่าจะมาขอผัดผ่อนหนี้ให้ลูกน้องเตรียมเขียงเตรียมมีดมาบอกว่าวันนี้จะเชือดไก่ให้ลิงดูพอสร้อยทองเข้าไปพบเสี่ยที่ห้องรับแขกเห็นเขียงมีดที่เตรียมพร้อมเชือดแต่สร้อยทองไม่ได้หวาดกลัวกลับหยิบเขียงกับมีดโยนทิ้งอย่างท้าทายลูกน้องเสี่ยจะเข้าไปสกำสร้อยทองเสี่ยห้ามไว้ บอกว่ามันกล้าทำขนาดนี้คงมีเงินมาใช้ตนแล้วแบมือไปข้างหน้าสร้อยทองบอกอย่าลีลามากเอามาเลย ฉันไม่มีเงินมาให้เสี่ยหรอกแต่ฉันมีข้อเสนอมาให้เสี่ยต่างหากเสี่ยปรามว่าอย่าลูกเล่นไม่อย่างนั้น จะไม่ได้ออกจากที่นี่แน่ ฉันจะยื่นข้อเสนอเดิมตัวเฟื่องระดาแลกกับหนี้10 ล้าน เสี่ยหัวเราะขำบอกว่าบ้าไปแล้วคงจะหมดท่าถึงได้เอาเด็กเหลือเดนนั่นมาเสนอตนอีกสร้อยทองถามว่าเสี่ยอยากได้ไม่ใช่หรอเสี่ยบอกว่าตอนนั้นมันยังสดสดซิงๆแต่ตอนนี้มันมีผัวไปจะเป็นปีอยู่แล้วต่อให้เป็นหนี้แค่100,000 เดียวตนก็ไม่เอา เสี่ยเข้าใจผิดแล้วสร้อยทองยิ้มมีเลสในคุณทันยอมแต่งงานกับเฟื่องระดาก็เพราะแค่ต้องการจะปกป้องระดาจากฉันกลัวว่าฉันจะเอาตัวเฟื่องระดามาแลกกับเงินอีกเขาไม่เคยแตะต้องเฟื่องระดาเลยเสี่ยถามว่าพูดจริงเหรอสร้อยทองท้าว่าถ้าเสี่ยไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์เอาเอง สร้อยทองออกจากบ้านเสี่ยอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องว่าในที่สุดตนก็หาทางเคลียร์หนี้เสี่ยบ้ากามนี้ได้ พึมพำย่ามใจว่าแค่รู้จุดอ่อนมันนิดเดียวทุกอย่างก็จบ ลูกน้องเสี่ยติงว่าสร้อยทองจะหาทางยื้อเวลาใช้หนี้มากกว่าเสียเวลาเปล่าๆเสี่ยบอกว่าอีนี่มันเจ้าเล่ห์เพื่อแลกกับหนี้ที่ติดอยู่มันต้องทำได้อยู่แล้ว แต่คราวก่อนก็ยังไม่ได้เลยนะครับก็เพราะมีมารมาขวางนะสิดีฉันจะได้เหยียบหน้าไอ้ทันมันด้วยหมูเขาจะหามเสือเอาคานเข้ามาสอดมันจะได้รู้ว่าถ้าคนอย่างเสี่ยนบจะเอาซะอย่างคนอย่างมันก็ไม่มีทางมาขวางฉันได้เสี่ยระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างเย้ยฟ้าท้าดิน